ตอนนี้มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้มีมติ คืนเงิน 50,000 ให้กับบริษัทมิสแกรนด์ตามที่คุณณวัฒน์มีความประสงค์ขอเงินคืนและตอนนี้ได้ส่งเงินกลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วส่วนที่คุณณวัฒน์บอกว่าจะไม่ร่วมงานกับผมแต่คุณณวัฒน์ได้ถามผมไหมครับว่าอยากร่วมงานกับคุณณวัฒน์ไหม
สืบเนื่องจากที่กันจอมพลังได้โพสต์คลิปวิดีโอชี้แจงกรณีที่ได้มีการโอนเงินส่วนตัวของตนเองจำนวน 50,000 บาท คืนให้นายณวัฒน์ อิสระไกรศีลประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดที่เคยบริจาคให้มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ ซึ่งหลังจากโอนเงินแล้วนายณวัฒน์ออกมาระบุว่าไม่ได้ต้องการเงินส่วนตัว แต่ต้องการเงินจากมูลนิธิคืนโดยให้เหตุผลว่าไม่ถูกต้องตามกฎหมายของบริษัทมหาชนโดยกันจอมพลังก็ชี้แจงเรื่องดังกล่าวผ่านคลิปว่าเงินที่นายณวัฒน์บริจาคให้มูลนิธิน่าจะนำไปใช้ประโยชน์ให้กับชายแดนแล้ว แต่ไม่เป็นไรเอาที่นายณวัฒน์สบายใจตนจึงได้ทำการโอนเงินจำนวน 50,000 บาทไปยังมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ โดยระบุว่าขอบริจาคช่วยมูลนิธิให้นำเงินคืนนายณวัฒน์ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการให้ถูกต้องและโอนคืนไป ส่วนเงินที่ตนโอนให้นายณวัฒน์รอบแรกจำนวน 50,000 บาท ตนไม่เอาคืนจะเอาไปซื้อน้ำพริกแจกคนหรืออะไรก็แล้วแต่เลย เราทุกคนจะได้แยกย้ายกันออกไปทำมาหากิน ต่อมาค่ะกันจอมพลังได้อัดคลิปอัปเดตนะคะ ว่าตอนนี้มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ได้มีมติคืนเงิน 50,000 บาทให้กับทางบริษัทมิสแกรนด์ตามที่คุณณวัฒน์มีความประสงค์ขอเงินคืน ตอนนี้ได้โอนเงินกลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะเดียวกันค่ะกันจอมพลังยังบอกว่าณวัฒน์เนี่ยพูดบอกว่าไม่ต้องการร่วมงานกับกันจอมพลัง ซึ่งทางกันจอมพลังก็ตอบกลับไปว่าอันนี้ก็ไม่รู้จะคอมเมนต์ยังไง แต่คุณณวัฒน์ได้ถามไหมว่าผมอยากร่วมงานกับคุณณวัฒน์หรือเปล่า
ตอนนี้มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้มีมติ คืนเงิน 50,000 ให้กับบริษัทมิสแกรนด์ตามที่คุณณวัฒน์มีความประสงค์ขอเงินคืนและตอนนี้ได้ส่งเงินกลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วส่วนที่คุณณวัฒน์บอกว่าต้องการให้ชี้แจงว่าจะทำถนนเส้นไหนตรงไหนมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ยินดีทำให้ครับแล้วส่วนที่คุณณวัฒน์บอกว่าจะไม่ร่วมงานกับผม ผมก็ไม่รู้จะคอมเมนต์ยังไงแต่คุณณวัฒน์ได้ถามผมไหมครับว่าอยากร่วมงานกับคุณณวัฒน์ไหม อ่ะโอเคครับนะก็วันนี้ยังเหมือนเดิมใครอยากจะช่วยสนับสนุนกันจอมพลังครับก็สามารถมาได้ที่ไลฟ์ปล่อยของในช่อง TikTok กันจอมพลังก็ขอบคุณ FC ทุกคนครับที่รักและก็สนับสนุนผมตลอดมาแล้วฝากทุกคนนะครับกดติดตามไว้นะก็เดี๋ยวเรามาดูอีกบทบาทหนึ่งของผมครับก็ตั้งใจทำให้เต็มที่แล้วเรามาสนุกกันครับกดติดตามไว้ครับ
ซึ่งณวัฒน์เองก็เคลื่อนไหวผ่าน Facebook ส่วนตัวเช่นกันบอกว่า คนดีทำคลิปแขวนผม คอมเมนต์พาดพิงผมกว่า 17,000 คอมเมนต์ เบื้องหลังคือการซื้อโฆษณาโปรโมท โพสต์นี้ดูได้จากคำว่าสนับสนุนที่อยู่ด้านล่าง เมื่อซื้อโฆษณาสำเร็จมันจะมีคำนี้ซ่อนอยู่ด้วย ทาง TikTok จะช่วยส่งคลิปนี้ไปยังที่ต่างๆ เปิดการมองเห็นมากขึ้นตามการซื้อโฆษณา คนที่ดีกว่านี้ผมมองไม่เห็นเลยครับ คนนี้คือดีที่สุด